เอาแบบตัวอย่างพระพุทธเจ้าของเรา พระพุทธเจ้าท่านก็ทำมาอย่างนี้สร้างบุญสร้างบารมี สร้างคุณงามความดีอย่างนี้แหละ เราไปว่าอย่าไปว่าไม่ได้นะ บุญกุศลเนี่ย มันเกิดขึ้นที่ใจของเรานี่แหละ ให้ใจมันสบาย อย่าให้ใจมันเป็นทุกข์ การทำบุญรักษาศีลภาวนา ก็คือรักษาใจของเรานี่แหละ ใจเป็นที่ตั้งใจเป็นใหญ่ บุญสำเร็จด้วยใจ ให้มีความตั้งใจ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มีความตั้งใจ มันถึงจะเป็นบุญเป็นกุศลเกิดขึ้นที่ใจของเรา ให้คิดกันให้อ่านกัน วันหนึ่งวันหนึ่งมันก็ล่วงไปล่วงไป แล้วก็คิดอ่านทบทวนดูว่าเราสร้างคุณงามความดีอะไรได้บ้าง เราต้องคิดนะ ไม่ใช่ว่าทำแต่ของที่ไม่ดี การงานมันไม่ ไม่ ไม่เป็นที่สิ้นสุดนะ ทำมันก็ไปเรื่อยๆของมันอย่างนี้แหละ แต่รักษาใจของเรานี่แหละ จิตใจของเราเนี่ย เอาให้มันได้ ไม่ต้องไปรักษาที่ไหนหรอก รักษาเรานี่แหละ คนอื่นเขาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เขา รักษาเราเนี่ย รักษาตัว ตัวของเราเอง เป็นอย่างนี้ เพราะว่าคนเรามันเกิดมามันก็ความทุกข์ความยากมันก็เป็นความทุกข์ความยากของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันหรอก บางคนก็ทุกข์มาก บางคนก็ทุกข์น้อย เจ็บไข้ได้ป่วย มันเกิดขึ้นที่เรานี่แหละ สังขารร่างกายนี่แหละ ใครมันก็ไม่อยากให้เป็นหรอก แต่มันก็เป็น โรคทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เป็นมาก มันก็เป็นน้อย มันจะไปน้อยใจว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้หรอก คนเรามัน มันเป็นของมันอย่างนี้แหละ มันเป็นอย่างนี้ บางทีก็บางคนก็อ่อนใจ เฮ้ย กูทำไมวาสนาน้อยอย่างนั้นอย่างนี้นะ ก็มี แต่ว่าน้อยเพราะอะไร เพราะเราไม่ได้เคยสร้างมา เออ คนที่เขาสร้างมาเนี่ยโหบุญกุศลนี่ แต่ไม่น่าจะได้มันก็ได้นะ มันเกิดขึ้นอ่ะ ไม่น่าจะได้มันก็ได้ เพราะว่าบุญเขาสร้างมาไว้เยอะไว้มากนะ แต่นี่เรายัง ยังไม่ได้สร้างไว้มาก มันก็เลยทำอะไรขุกๆขักๆ มันเป็นอย่างนี้ มันต่างกันนะ บารมี นี่ท่านจึงว่าไม่ให้ประมาท มีอะไรก็ทำไป สงเคราะห์สงหากันไป ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้นะ ได้ ได้หมดแหละ ไม่ว่าให้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะได้หมด อยู่ที่ใจของเรานี่แหละ ให้ตั้งใจ จะอะไรก็ให้ตั้งใจ ให้ตั้งใจ การทำบุญให้ทานรักษาศีลก็ให้ตั้งใจ การทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละ มันเกิดขึ้นที่ใจของเราทั้งนั้นแหละ ถ้าใจมันไม่เอาไม่ได้ นี่ท่านจึงว่าใจเป็นใหญ่นั่นแหละ ใจเป็นใหญ่ ให้คิดให้อ่านกัน ไม่ใช่ว่าคนเราวันหนึ่งวันหนึ่งก็ล่วงไปล่วงไป ไม่ได้คิดไม่ได้อ่านทำการทำงานไป เพลิดเพลินไป ทางด้านภายในก็เลยไม่ไปไหนมาไหนเลยนี่ ท่านจึงว่าต้องคิดต้องอ่านว่าสิ่งไหนที่มันจะทำให้ใจของเราสบาย สบายอ่ะแล้วก็คิดก็โอ้ การทำบุญนี่มันได้บุญ บุญมันอยู่ที่ไหนบุญมันก็อยู่ที่เรานี่แหละ มันอยู่ที่เจตนาคือการให้คือการให้ด้วยใจนั่นแหละมันถึงจะเกิดบุญได้ ครูบาอาจารย์นั้น ก็สั่งสอน ก็ให้เรามีสติ ให้เรามีปัญญาให้พิจารณากัน ไม่ใช่ว่า จะเอาแต่ความ ทุกข์ไม่ปล่อยทุกข์อยากได้มีแต่ความอยาก ไอ้ความอยากนี่ไม่ไม่เป็นที่สิ้นสุดนะ อยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้ เราไม่ได้ดังใจมันก็เป็นทุกข์มันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคนเรามันก็อยู่อย่างนี้แหละ เนี่ยให้คิดกันให้อ่านกันให้มันพอดี ไม่ใช่ว่าอะไรก็จะเอาหมด เรามันไม่ได้มันจะอะไรเกิดขึ้นมันก็เป็นทุกข์นั่นแหละทุกข์ใจของเรานี่แหละท่านจึงว่า พยายามให้คิดว่าให้พอดีนั่นแหละ อย่าให้มันมีความอยากมาก ถ้าความอยากมากมันไม่ได้ดังใจก็เป็นทุกข์ มันจะมีอะไรคนมันอยู่อย่างนี้แหละ เนี่ยท่านจึงว่าให้รู้จัก ให้รู้จัก แล้วก็ได้มาก็รู้รู้ได้มาแล้วก็ให้ทำบุญให้ทานไป จะทำให้ใจของเราเบิกบาน เจริญขึ้น ทำการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างมันเจริญนะถ้าใจของเรามันเบิกบานอ่ะ ถ้าใจของเราเศร้าหมองก็ไปที่ไหนก็หมองอย่างนั้นเนี่ย เพราะว่า เราไม่มีสติเราไม่มีปัญญาพิจารณา ความทุกข์ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายมันก็อยู่อย่างนี้แหละเกิดแก่เจ็บตายมันห้ามไม่ได้หรอกเกิดมาแล้วมันก็ต้องมีแก่มีเจ็บมีตาย เป็นของธรรมดา ไม่ว่าคนว่าสัตว์ ไปได้ทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นคนร่ำคนรวยคนจนคนอะไรก็ไปตายด้วยกันหมด แต่ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปสิ่งนี้สิ่งไหนที่มันดีมันงามแก่จิตใจของเราก็ทำไปคือการทำบุญให้ทานรักษาศีลนี่แหละ นี่มันจะไปนะถ้าไป ถ้าทำดีก็ไปดีถ้าทำไม่ดีก็ไปทุกขติแหละถ้าทำดีไปสู่สุคติมันเป็นอย่างนี้ เอาพระพุทธเจ้าของเราเป็นตัวอย่าง พระพุทธเจ้าของเราท่านก็สร้างบารมีสร้างบุญสร้างกุศล มาไม่ใช่น้อยกว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้ามาโปรดเราไม่ใช่ธรรมดานะ เนี่ยให้เราคิด ให้คิดตัวนี้แหละศาสนาพุทธเรามันอยู่อย่างนี้ แล้วก็หนึ่งให้มีความเมตตาถ้าคนไหนมีความเมตตามากๆเนี่ย มันจะมีความสุข มีความสุข ไม่ใช่ว่าอะไรก็อิจฉาตาร้อน ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ทำให้จิตใจของเรามันก็เศร้าหมองไปเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ท่านจึงว่าให้มีเมตตาว่าไม่ว่าคนว่าสัตว์ เห็นอะไรมาก็ให้มีความเมตตามันก็เย็นมันก็สบายสัตว์เขาก็รู้นะไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะ คนที่มีความเมตตาพอเราเข้าไป หาสัตว์อย่างนี้ เขาก็จะดูโอ้คนนี้มีเมตตามันก็ มันก็ไม่มีอะไรมีแสดงอะไรให้เรากลัว เป็นอย่างนี้ให้คิดกัน เอาวันนี้อาจารย์ก็จะกลับแล้ว มาเป็นจะเป็นเดือนแล้วนี่ เป็นเดือนแล้วมาเนี่ยมันกุ๊กกุ๊กแก๊กแก๊กอยู่นี่ ไม่ได้กลับวัดอ่ะ กลับเชียงใหม่แล้ว กลับ วัดละ ว่าพระอยู่ที่วัด แม่ชีอยู่ที่วัดก็ก็รอกันอยู่ ไม่ได้กลับเรามานานแล้วเนี่ย ไปไปมาอยู่นี่แหละ บางทีก็รอ เมื่อวานนี้ก็ไปหาหมอ หมอเขานัด แล้วก็นัดอีกอ่ะ นู่นน่ะ ใกล้ๆเข้าพรรษา น่าจะได้มาอีกอยู่ แต่มันก็มีไม่ไม่มีอะไรมากหรอก นิดๆหน่อยๆ ตรวจสุขภาพ